ทำไมมาเรียนสาย กูเลือกตีไม่ถูกเลยครับผมได้เลือกตีไม่ถูกเลยครับ เออ โอ้ยไป
เป็นลูกโป่งเลย
ไป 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 นี่หลังจากซ้อมสองชั่วโมงครึ่ง
ลองเสี่ยงดูไหม ถ้าจะลองมารับมันไป มีรางวัลที่ยิ่งใหญ่
Happy เจ็ดสิบเจ็ดเกม
มั่นใจ ถ้าเธออยากได้
คำเตือนดูให้จบคลิปเพราะเรามีรหัสโปรโมชั่นแจกด้วยนะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Happy เจ็ดสิบเจ็ด Game ครับและวันนี้ครับผมปูนปรัดรัตนอยู่รับหน้าที่เป็นพิธีกรครับผมและแน่นอนครับรายการของเราก็มาคู่กับสาวๆแน่นอนนะครับแล้ววันนี้บอกเลยว่าสาวๆไม่ได้มาแค่หน้าตาดีไม่ได้มาความสามารถเยอะ แต่ต้องพกดวงมาด้วยครับผมและวันนี้แน่นอนครับขอเชิญสามสาวเลยเย้ นี่อ่ะเราให้สาวๆแนะนำตัวกันนิดนึงดีกว่านะครับ
ค่ะน้ำซ่าค่ะซ่าทุกหยดค่ะน้ำซ่าไม่
อืมมีท่าด้วยอย่างชอบเลย
มีแคปชั่นมีแคปชั่นอ่ะ
มีแคปชั่นด้วยอ่ะ
เออน่า
สวัสดีค่ะดีเจบาร์บี้มอสนะคะ แบตหมดให้เดินหาปลั๊กแต่ถ้าขาดความรักให้เดินมาหาเรานะคะ
อ่ะไปเดินเลย
โปรโมทไปเลยค่ะ
สุดยอดครับผม
สวัสดีค่ะปอปูล่านะคะ ถ้าไม่แซ่บอย่างที่โปรโมทขอให้พระลงโทษอย่างหนั
เออ
ก
แล้ววันนี้พวกเราสี่คนครับก็อยู่ที่สนามฟุตบอลเดอะแคมปัสรัชดาสามสิบหกครับผมนี่ แล้ววันนี้ครับเกมของเราก็พร้อมแล้วครับเกมของเรามีชื่อว่า ทับไม่แตกโดนแหกนะจ๊ะอ่า
อยากรู้เลยเป็นไง
อยากรู้เลยว่าจะแหกอะไรนะฮะแหกไม่แหกนะครับผมและวันนี้ครับกติกาเกมของเรานั้นก็ง่ายมากก็คือจะให้สาวๆนะครับยิงลูกดอกนะครับแผงสอนเข้าไปที่ป้ายของเราทั้งสี่ป้ายซึ่งหลังป้ายนั้นก็จะมีภารกิจว่าแต่ละคนจะต้องทำยังไงให้สาวๆนะครับนำลูกโป่งจากจุดหนึ่งไปนั่งทับอีกจุดหนึ่งวิธีการไปเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเรายิงได้อะไรอ่าก็ไปลุ้นเอาหนึ่งนาทีนะครับสาวๆคนไหนทำได้เยอะสุดก็จะเป็นผู้ชนะไปหลังจากฟังกติกากันไปแล้วอยากรู้ว่าสาวๆแต่ละคนมีกลยุทธ์ในการทำให้แตกเร็วแตกยังไงได้บ้างไหมฮะ
ได้อะไร อ๋อ ก็หนูต้อง
อุ้ยเรื่องแตกต้องต้องมาพี่มอส
ต้องอยู่อยู่ด้านบนไง
อ๋อต้องอยู่ด้านบน
ใช่เราก็ต้องแบบว่าควบ
ค่ะ
อ่าเราต้องเล็งก่อนไหมหรือเราต้องควบหรือยังไง
ต้องเลงก่อนต้องเลงก่อน
อ๋อต้องเล็งก่อน
ถ้าไม่เลงมันจะผิดผิดช่องไง
อ๋อเดี๋ยวมันจะปิดอ๋อยังไงนะยังไงนะโอ้โห
ใช่
ซูมเลยซูมเลย
squat squat
เออ
เออมันก็จะมาแตกเร็วนิด
อ่า squat
โอเคแตกเร็วปกติแตกเร็วไหมฮะ
นึง
ก็พร้อมๆกันค่ะ
พร้อมๆกัน
ใช่เราเป็นคนแบบว่าไม่รีบ ไม่มีเทคนิคค่ะ เน้นทำรอบ
เน้นทำรอบอันแน่ ผมเราสบายใจจริงๆงั้นเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสาวคนไหนจะแตกเยอะที่สุดในวันนี้ครับไปเลย
เลย
งั้นเรามาเริ่มยิงกันเลยดีกว่านะครับผมกติกาก็ง่ายๆเลยนี่เลยนะฮะเราเห็นป้ายอยู่ข้างล่างแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะให้น้องๆนะฮะยิงนะฮะ นี่โอ้โห มีตั้งด้วยอ่ะมา
นึกว่าท่ายอนอะยอนเอายอนเอา
ไป อ่าโอเค
Feel the sun
น้องเลือกสีเขียวนะครับภารกิจของน้องให้น้องต้องทำนะฮะ
ต้องได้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 ต้องย่ออีกแม่ย่ออีก
ดอกสุดท้ายนะ โดนไหมเออย่ออีกไหมเออไปเลงเออ
ก้มอีกก้มอีก
ก็อีกอีกนิดนึงนิดเดียวนิดเดียวจะเสร็จแล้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 วเออ นี่
โอ้พี่เหรอ
อมพี่เมื่อกี้อมลูกอะไร แต่เดี๋ยวลองทำจริงไม่แน่ใจนะฮะว่าว่า
อุ้ยช่วงล่างหนูดีพี่
เอ อเนี่ยเรายิงมาก่อนเราต้องสอนเพื่อนแล้วนะเราต้องสอนเพื่อนแล้วนะนี่ โอ้โหธรรมดาจริงของหมู่บ้าน เอ๊ หนีบลูกโป่งกระโดดเชือก
อ๋อหนีบด้วยกระโดดด้วย
ใช่จะหนีบตรงไหนก็ได้ มา ทำไมมาเรียนสาย ผมเลือกตีไม่ถูกเลยครับผมไม่เลือกตีไม่ถูกเลยครับโอ้ เต็มตัวนะครับสามสองหนึ่งไป เฮ้ยอันนี้ง่ายไปครับลงเพิ่มเลยไป ห้ามจิกห้ามจิกนะ โอเคมามา ไปได้ไปได้ไปได้ไป ไป เอาไปแล้วเออ โอ้ย เอ้ยโอเคมา
เอาเอง
เอาขึ้นไปยี่สิบวิยี่สิบวิ ยี่สิบวิ โอ้ยมาแตกไว้ด้วยนี้เออเอาไปไปไป เออโอ้ยทายากซะด้วยห้า สี่ สาม สองหนึ่ง เออหมดเวลา
เย้
โอเคนะฮะโอ้ยน้องมอส น้องมอสทำไปสี่ลูกเอ๊นะครับน้องมอสจัดไปเมื่อกี้แตกสี่แต่ทางบ้านแตกเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะเออ พร้อมแล้วพร้อมไหมฮะ พร้อมนะฮะกลับมาตรงนี้นะฮะ โอเคเรียบร้อย พร้อมเลยฮะสาม สองหนึ่งไป
ไป
เฮ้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 เออเอาสิมามามายังไงเออมาแล้วลูกแรกอุ้ย
โอ้
โอ้ย เน้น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 ไป
เป็นลูกโป่งเลย
ไป
ไม่ได้อะ
เออเข้ามาได้ครับไปโอเคมาลูกที่สองลูกที่สองเดินตรงมาเลยเดินตรงมาเลยนี่นี่แม่อะไรของใหญ่ค่ะเน้นของยาว ลูกที่สองลูกที่สอง
สามสิบวิ
สามสิบวิผ่านไป เออมา ไปค่ะ แล้วแต่แล้วแต่ไปไงได้ ท่าไหนถนัดลุยเลยลุยสามลุยสามโอเค
สามแล้วสามแล้ว
ลูกที่สี่ลูกที่สี่สิบห้าวิครับสิบห้าวิสิบห้าวิ อ่ามามา โอ้ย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 มาสิบวิสิบวิเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งโอเค เออ
ไอ้กี่อันนะ
ห้าลูกครับผมโอเค เอ้ไม่ธรรมดา
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วนะครับสามสองหนึ่งไป ไป นี่หลังจากซ้อมสองชั่วโมงครึ่งไปนาฬิกาจับเวลาแล้วครับผมไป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 โอเค โอเค ลูกแรกผ่านไป โอเคลูกที่สองมาให้เกียรติการซ้อมสองชั่วโมงเขาด้วยเออมา มาเอาสิวะ โอเคสองแล้วสามสิบวิผ่านไปเออเออเออ ดู
ถ้ากระโดดบอกว่าทีมชาติมาก
เออเอาเชือกมาเอาเชือกมาด้วยเอาเชือกมาด้วยต่อให้เพื่อนด้วย
พักปล่อยพักปล่อยห้าวิ
ไปค่ะสิบห้าวิสิบห้าวิโอเค มาแล้วสิบเก้าอันนี้ขอปั๊มเยอะๆปั๊มเยอะๆเจ็ดห้า สี่สามสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอ้
ตดแหลมแหละ
และคนที่เหมือนจะดวงแย่ที่สุดในวันนี้ก็เป็นผู้ชนะไปด้วยคะแนนหกแต้ม
มีเหรียญไหมเดี๋ยวโจ
เออต้องมีของเหรียญทองแล้วนะนี่เออ
แต่แต่
แต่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 อะไรเนี่ย
แต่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  อะไรวะ
อ่ะโอเคนะครับผมเราได้ผู้ชนะแล้วนะครับและแน่นอนครับมีผู้ชนะเราก็มีผู้แพ้
โดนแหกแน่โดนแหกแน่
เออ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าผู้แพ้จะโดนทำโทษอย่างไรครับผมแล้ววันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราครับเจ็ดสิบเจ็ดไทย
เล่นจริงค่ะ
แจกจริง
ไม่หิวเลย
แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับเย้ ไปลุยลุมเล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 ย รูไม่เข้าอ่ะ ไม่ง่ายนะจิกได้เอามือจิกเอามือจิกเอานิ้วจิกก็ได้เออเออ
ต้องให้ฉันทำตลอด
เอ้ย เอาอีกเอาอีก โอ้ย
เออเออมามามา
ไม่เอาจริงนะไม่พร้อมเลยไม่อยากโดนเลยไม่อยากโดนเลยไม่เลยไม่อยากเลย เยี่ยมโอ้ยเกิน เยี่ยเหมือนจะเจ็บด้วยนะ
Happy เจ็ดสิบเจ็ดเกม